ครับมาดูบอร์ดนะครับ จับเวลานะครับของ สอง วัตถุนะครับ อธิบายบอร์ดนิดนึงนะก็จะมีจอแสดงผลนะครับ เวลาที่หนึ่งนะครับ ของวัตถุที่หนึ่งนะครับ จอแสดงผลเวลาที่ สอง ของวัตถุที่สองนะครับ บนบอร์ดนะครับก็จะมีสวิตช์นะครับ ไว้สำหรับทดสอบนะครับ ก็มีสตาร์ทนะครับ แล้วก็ stop เวลาวัตถุที่หนึ่ง stop เวลาวัตถุที่สองนะครับ แล้วก็สวิตช์ reset นะตรงนี้ ส่วน terminal ตรงนี้เอาไว้ต่อเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์สตาร์ทนะครับเซนเซอร์ stop เซนเซอร์ stop วัตถุที่ สอง แล้วก็เซนต่อสวิตช์ reset ต่อไปได้นะครับตรงนี้ ทดสอบการทำงานก็กด start นะครับ เวลาก็จะวิ่งนะครับ ถ้าผ่านเซนเซอร์ stop ตัวที่หนึ่งนะครับ เวลาที่ หนึ่ง ก็จะหยุดนะครับ ผ่านเซนเซอร์ stop ตัวที่สองนะครับ เวลาตัวที่ สอง ก็จะหยุดนะครับ เราก็สามารถกด reset ได้นะ